Just to be with you.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThoMOneNight นะครับนะ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Anime Fighter อัปเดต สิบเก้า นะครับนะครับอัปเดต สิบเก้า นี่คือ map ใหม่นะครับผม สิบเก้า ค่าเปิดประตูอยู่ที่หนึ่งคิวนะครับค่าเปิดประตูอยู่ที่หนึ่งคิวนะครับอัปเดตมีอะไรบ้างครับอย่างแรกมีด่านใหม่นะครับแล้วก็นี่ครับเครื่องข่าวดีนะครับตู้ใหม่ด่านไฟนะครับด่านไฟมีตู้ใหม่ตอนนี้ในเกมมีตู้ทั้งหมดสามตู้แล้วนะครับ มีตู้ทั้งหมดสามตู้นี่ครับ นะครับดูจากตรงนี้ได้เลยนี่นี่นี่หนึ่ง สอง สาม สามตู้นะครับมีตู้ใหม่มานะครับอีกหนึ่งตู้นะอยู่ด่านนี้แต่โลโก้ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเขาก็น่าจะแก้ นะครับอย่างที่สองนะครับก็คือจะมีตู้ star นะครับก็คือตู้ Robux นะครับเพิ่มในละด่าน Black Clover นะ นะครับแล้วก็ passive ใหม่นะครับเป็น passive lucky นะครับ lucky หนึ่ง lucky สอง lucky สาม lucky คืออะไรครับ lucky คือค่า รักนะครับอ่ะอยู่พี่มีปะ เออมีดิมีดิพี่มีพี่มีพี่สุ่มไว้ นะครับนี่ luck สองบวก สองจุดห้า เราใส่ปุ๊บเดี๋ยวดู luck ตรงนี้นะครับใส่ปั๊บสิบเอ็ดขึ้น นี่อ่ะ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ใส่อีกใส่อีกใส่อีกเดี๋ยวพี่จะไปหาเวลาทำอีกนะครับนะครับนี่ยังทำไม่เสร็จนะครับนี่ใส่เจ็ดตัวได้ สิบสองจุดสามห้า นะครับนี่คือ passive ใหม่ นะครับนี่คือ passive ใหม่ต่อมานะครับไวๆนะครับ room ที่หนึ่งร้อยนะครับเป็นต้นไปจะมีโอกาส spawn กล่องนะครับ change นะครับ ใน Time Trial นะครับดันที่ room หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองไปเรื่อยๆนะครับมีโอกาสเกิดกล่องนะครับและ เคยมีคนเจอมากกว่าหนึ่งกล่องนะครับในกล่องจะมี Time Trial Shard นะครับ แล้วมีโอกาส drop อย่างอื่นนะครับพวก buff เนี่ยพวก buff เงิน buff lucky อะไรพวกนี้มีโอกาสนะครับ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอกาสออกน้อยมาก <coughs> โดยประสบการณ์แล้วที่เห็นว่ามันออกน้อยมาก นะต่อมาก็เพิ่ม drop rate ตัวเนี้ยคือพี่ยังไม่ได้ลง raid เลยนะครับก็เลยยังตอบน้องไม่ได้นะครับก็น่าจะอ่า drop หินใน time อ่าในใน raid ครับใน raid อะ raid ที่อ่า raid บอสอะครับที่หินเนี้ยมีโอกาส drop หินพวกนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันยังไม่ได้ลองนะครับยังไม่มีเวลาลองและ raid มัน raid ด่านไม่ดีเลยครับผมก็เลยยังไม่ได้ลอง raid ด่านบีด่านไซตามะด่านอะไรพวกเนี้ย นะครับก็เลยยังไม่ได้ลอง โอเคต่อมาที่อัปเดตนะครับก็คือบอร์ด ดี พี ซี นะครับแต่เหมือนมันยัง bug bug อยู่นะครับบอร์ดใหม่ เหมือนมันยัง bug อยู่นะ ไม่รู้ว่ามันเอาอะไรมาวัดนะครับเนี่ย ดี พี ซี พี่ สามจุดแปด ที เนี่ยเห็นไหมไม่รู้ว่ามันวัดจากอะไรนะครับวัดจากเรากด base damage ป่ะ ใช่ไหม สามจุดแปดสาม แม่เนี่ย สองจุดแปด ถ้ามา สามจุดแปด นี่มาจากไหน อันนี้พี่ไม่ทราบนะครับ อันนี้พี่ไม่ทราบ อ๋อ ดี พี ซี คืออันนี้ อันนี้ ใช่ไหม ดี พี ซี อ้าว ไม่ใช่นี่วันนี้ ดี พี เอส แล้วมันวัดยังไงอ่ะ ตัวพี่ไม่ถึงนะ ตัวพี่ สองจุดแปด เองทำไมมันขึ้น สามจุดแปด อันนี้พี่ไม่ทราบนะครับ อ่ะ ต่อมาก็ Level Cap ตัวนี้ว้าวเลยนะครับ Level Cap นะครับ เพิ่มจาก สองสองห้า เป็น สองห้าศูนย์ น้องดู Red Back สองห้าศูนย์ นะครับ สองสองห้า มันอยู่แค่ สี่สิบสี่ ที ใช่ไหมครับผม ธรรมดา ยี่สิบห้า นะครับ เพิ่มตอนนี้เราใส่ เก้าเก้าเก้า เลยครับ Enter อยู่ที่ สองห้าศูนย์ ดี พี ซี สามร้อยเก้าสิบ ที ตัวนี้ตัวเดียวสามารถแบก room หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ ถ้าเป็น shiny เหลือๆครับ แต่เลเวล สองร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้ายัดตู้นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า ขึ้น สองร้อยห้าสิบ คือ ยี่สิบห้า เลเวล คือ ยี่สิบห้า วัน คือนานมาก ดานนานมากนะครับ นานมาก ก็ดูกันนะ ตอนนี้คือปัจจุบันคือสามารถแบก room หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ ถ้าเลเวลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ สองร้อยสี่สิบ เนี่ย สองร้อยสี่สิบ หรือว่า สองร้อยสามสิบเจ็ด อ่ะ สองสามเจ็ด นะครับ เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ถ้าประมาณเนี้ย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เนี่ย ประมาณ สี่ห้า คนแบก room สองร้อยยี่สิบ ได้แล้วนะครับ นะ เป็นข่าวดีนะครับ แปลว่าใน patch นี้แบก room หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้แล้วนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอไปตีอุกกาบาตก่อน อ่า แล้วก็อัปเดตสุดท้ายมีอะไรเพิ่มเติมปรับ balance นะครับ ปรับ balance ก็นะตอนนี้ปัจจุบันก็ <coughs> ยังไม่ค่อยเห็นปรับ balance อะไรนะครับ เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ลองใช้ตัวละครอะไรต่างๆ นะ ก็อุกกาบาตอยู่ไหนอะอุกกาบาตอยู่ไหน ติ๊ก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 สัตว์ขี่น่ารักไหมครับ สัตว์ขี่ ติ๊ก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 น้อง สัตว์ขี่ยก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 โหซอยขาอ่าฮ่าไปเลยไปเลย ไปเลย ปัญหาคืออุกกาบาตหาย หายไปใส่เนี่ย หรือน้องอีกคนหนึ่งเขาตีแล้วโอ้โหโคตรไวเลย น้องอีกคนหนึ่งน่าจะตีแน่เลย ไวมาก มันไม่ใช่มนุษย์ นี่ขนาดพี่นั่งเฝ้าเลยเนี่ย <coughs> ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ขอไปดูตรงโลกิอ๋อ อยู่ตรงโลกิ อยู่ตรงโลกิ นู่นอยู่ตรงโลกิ พี่ก็ว่าอยู่ว่าน้องเขาน่าจะ up level อยู่ ไม่น่าจะมาแย่งพี่ตี อืม ตีเลย โอ้โห ลอยมา ปั๊บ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 หวด หวด หวด หวดเข้าไป หวดเข้าไป โอเค นะครับ ก็อัปเดตก็มีแค่จำนวนนี้นะ ส่วนก็ไปดูด่านใหม่นะครับ ด่านใหม่ก็ ตัวตู้คราฟก็จะเป็นอ่าอันนี้ครับผมตัว นัตสึนะครับร่างครึ่งมังกรนะครับ นะส่วนตัวรับผมยังไม่ได้นะครับเขาบอกว่าเป็นเลอะไรนะเป็นตัวอะไรนะครับ เลเชลจำไม่ได้เหมือนกันพอดีพี่ไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้นานนะครับตรงนี้พี่จะพามาดูนะครับตัวรองนะครับมีหน้าประตูหนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัว นะครับนี่คือตัวรองบอสนะครับเสร็จแล้วตัวรับอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวรับน้องสังเกตนะครับซูมออกมาจากแมปนะครับน้องจะเจอสามแยกตรงนี้ให้เราเลี้ยวมาทางแยกซ้ายนะครับผมเดินมาตามแยก นะครับน้องจะเจอเห็นภูเขาสองลูกนะครับให้น้องเอาหน้าชนเข้าไปนี่คือบอสลับนะครับบอสลับเลือด หนึ่งจุดสอง ที นะครับนี่ ก็มาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับแต่ฟาร์มตรงนี้ข้อเสียมันคือน้องจะไม่ได้ shard นะครับ นะจะไม่ได้ shard คือจะไม่ได้ shard ด่านสุดท้ายนะครับ shard ด่านสุดท้ายพี่ไม่มี shard ด่านสุดท้ายนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือบอสนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเลือดหนึ่งร้อยสามสิบทีนะหนึ่งร้อยสามสิบคิวอย่างเยอะเลย นะครับอ่าถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวพี่จะมาตอบให้นะครับทุกคอมเมนต์เลย นะโอเคมาถึงตรงนี้ก็ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสุ่มได้ตัวลับตัวดีไว้กันทุกคนนะครับอ่ะ ลงก่อนมันบังหน้าเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ทูตสวรรค์ที่มาเพราะลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คน